โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเจ็บเจ็บโอ้ จะฆ่ากันแล้วไงเนี่ยโอ้ย
คุณปู่พวกเรามาช่วยแล้ว
คุณปู่พวกเรามาช่วยแล้ว
โอ้
โอ้
พี่จะทำอะไรคุณปู่ ปล่อยคุณปู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เปล่านะแค่นวดไทยให้เฉยๆอะ
อ้าว
อ้าว
ใจแล้วเด็กๆขอบใจนะที่เป็นห่วงปู่แต่พี่เขาเป็นหมอนวดมานวดแผนไทยให้ปู่นะปวดหลังมาหลายเดือนเขายังชั่วหน่อยโอ้
คุณลุงต้องหมั่นยืดเส้นยืดสายนะครับอย่านั่งท่าเดียวนานๆเปลี่ยนอิริยาบถบ้างจะได้ไม่ปวดเมื่อย
อืม เออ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 สบายขึ้นตั้งเยอะเลยนะที่ปวดปวดหายเลยล่ะพนมเก่งจริงๆ
สบายเหรอ ปู่ร้องลั่นขนาดนั้นน่ะนะครับ
ที่ทำท่าแบบนั้นคือท่าอะไร ไปเรียนมาจากไหนเหรอคะ
ถ้าฤาษีดัดตนพี่เรียนมาจากวัดโพน่ะ
เรียนจากที่วัดเหรอคะ
เด็กๆรู้จักวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพไหมอยู่ที่กรุงเทพเป็นวัดที่รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนาขึ้นแต่รัชกาลที่สามโปรดให้มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่และโปรดให้จารึกตำราความรู้ต่างๆลงบนแผ่นศิลาติดตั้งไว้ในวัด รวมถึงรูปปั้นฤาษีดัดตนที่เป็นต้นแบบของการนวดแผนไทยให้ราษฎรได้มาศึกษาวิชาความรู้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยาม
มหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยาม
ถ้าสนใจปู่จะเล่าให้ฟังแต่รอปู่นวดเสร็จก่อนนะ
ลองดูบ้างไหมล่ะ
เออไม่เอาครับไม่เอาดีกว่า
เมฆประตูมิติเปิด สงสัยจะพาเราไปวัดโพแน่ๆเลย
อืมไปกันเถอะ
จะใช่วัดโพหรือเปล่านะ เงียบจังเลย
วัดโพธิ์สมัยรัชกาลที่สาม
รีบไปตามหารูปปั้นกัน เร็วเข้าตะวันเดี๋ยวหมดเวลาก่อน โอ้ย
หืม
อุ๊ย ขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนสมาธิของหลวงตา
ไม่เป็นไรหลวงตากำลังจะพักอยู่พอดี
หลวงตาก็มาเรียนฤาษีดัดตนที่วัดโพเหมือนกันเหรอครับ
ไม่ใช่ดอกหลวงตาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้แหละพวกเจ้าเล่ามาทำอะไรที่นี่
พวกเราแค่มาเที่ยวเฉยๆนะฮะ
พวกเรามาดูรูปปั้นฤาษีดัดตนนะคะ อยู่ตรงไหนเหรอคะ
ตามหลวงตามาสิหลวงตาจะได้บอกเล่าประวัติให้ฟัง พระเจ้าอยู่หัวโปรดให้ช่างหล่อรูปปั้นฤาษีดัดตนในท่าต่างๆและยังทรงให้แต่งโคลงสี่สุภาพ บรรยายสรรพคุณท่าทางของฤาษีดัดตนด้วย ทรงมีพระปรีชาญาณเล็งเห็นว่าวิชาความรู้โบราณโบราณอาจสูญหายไปในภายภาคหน้าจึงโปรดให้จารึกสรรพตำราต่างๆลงบนแผ่นศิลาอีกทั้งรูปฤาษีดัดตนสำหรับไพร่ฟ้าประชาชนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จักได้ศึกษาหาความรู้ใส่ตัวและสรรพวิชาจักได้คงอยู่ถาวร
มหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยามจึงเกิดขึ้นอย่างนี้นี่เอง
หืมมหาวิทยาลัยเหรอ
หมดเวลาแล้วยังดูไม่ทั่วเลย
เอาไว้ไปกรุงเทพเมื่อไหร่ เราค่อยบอกให้คุณปู่พาไปก็แล้วกัน
อ้าวจะไปกันแล้วเหรอ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะหลวงตา
เจริญพร
อืมค่อยยังชั่วหน่อย รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนางเกล้านี้เป็นรอยต่อสำคัญทางประวัติศาสตร์จากการเปลี่ยนผ่านจากสยามยุคเก่าไปสู่ยุคการปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย รัชกาลที่สามทรงมีบทบาทสำคัญในการเตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงจึงทรงสถาปนาวัดพระเชตุพนขึ้นเป็นศูนย์รวมสรรพศาสตร์เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาเดิมสยามจะได้ไม่กลายเป็นสังคมที่เปลี่ยนไปตามโลกตะวันตกจนไร้รากไง
นี่พี่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าวิชาความรู้ที่พี่ใช้ทำเป็นอาชีพทุกวันนี้มีที่มาแบบนี้นี่เอง ถ้ารัชกาลที่สามท่านไม่อนุรักษ์เอาไว้พี่ก็คงไม่มีโอกาสได้เรียน
อืม นอกจากวิชาฤาษีดัดตนในวัดโพยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดจนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แผ่นเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ขึ้นทะเบียนนวดแผนไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติด้วย
โห สุดยอดไปเลยครับ
อืม
พร้อมหรือยังเจ้าตัวเล็กไปเปลี่ยนชุดสิเดี๋ยวพี่จะถ่ายทอดวิชาฤาษีดัดตนให้
เออ
ใครบอกว่าผมจะให้พี่นวดให้ ไม่เอาหรอก ไปเที่ยววัดโพวันนี้ทำให้ได้รู้ว่ารัชกาลที่สามมีพระมหากรุณาธิคุณต่อราษฎรมาก ทรงเกรงว่าความรู้เก่าๆที่มีประโยชน์จะสูญหาย จึงทรงให้มีการบันทึกเอาไว้ เพื่อประชาชนจะได้ไปศึกษาหาความรู้ วัดโพจึงกลายเป็นศูนย์รวมวิชาความรู้ที่เป็นมรดกไม่ใช่แค่ของชาติ แต่เป็นมรดกของคนทั้งโลก เพราะองค์การยูเนสโกยกย่องให้จารึกวัดโพเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก และนวดแผนไทยก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ก็สบายดีเหมือนกันแฮะ ยืดเส้นยืดสายบ่อยๆ แก่ไปก็จะได้ไม่ปวดหลังเหมือนคุณปู่
คุณปู่คะคำว่าอาณานิคมแปลว่าอะไรเหรอคะ
ปู่เคยบอกอยู่หลายครั้งว่าเมืองไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่ง ไปกันเร็วแก่นแก้ว นะ
ด้วยพระบารมีแท้ๆที่โปรดเจรจากับพวกอังกฤษและลงพระนามในสนธิสัญญาไม่อย่างนั้นล่ะเกิดสงครามแน่
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น เห็นทีจะเดือดร้อนทั้งสยาม